เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่ ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ตั้งใจถ่ายให้ดีล่ะ อย่าลืมว่าครั้งนี้เป็นการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยนะเว้ย เพราะงั้นถ่ายให้ดีเข้าใจไหม ครับลูกพี่ผมกำลังถ่ายอยู่ สวัสดีครับประชาชนชาวโลกทุกท่าน อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วจู่ๆก็มีชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นเหนือน่านฟ้ามหานครนิวยอร์กซิตี้ซึ่งชายคนนี้มีลักษณะผมยาวเหมือนอาจารย์แดงแถมยังใส่เสื้อผ้าแปลกๆอย่างกับคนเพิ่งหัดคอสเพลย์เป็นครั้งแรกอีกด้วยตอนนี้พวกเราเองก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้มากเพราะว่าสายตาของเขาผู้นั้นช่างน่ากลัวราวกับปีศาจมากๆเลยล่ะครับซึ่งณตอนนี้เราเองก็ยังไม่ทราบว่าผู้ชายคนนี้มาจากที่ไหนสิ่งที่เรารู้เพียงอย่างเดียวในตอนนี้ก็คือภายใน2 ชั่วโมงที่ผ่านมาชายคนนี้ได้จัดการกับฮีโร่ที่คอยพิทักษ์เมืองมหานครนิวยอร์กไปแล้วกว่า 26 คนซึ่งถ้านับตั้งแต่ที่โลกของเรามีฮีโร่ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วล่ะก็นี่ก็ผ่านมากว่า1 ศตวรรษแล้วที่เหล่าวายร้ายหรืออาชญากรรมบนโลกลดลงอย่างเห็นได้ชัดบอกได้เลยล่ะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หาดูได้ยากจริงๆที่เหล่าฮีโร่มากมายพ่ายแพ้กันหมดสภาพขนาดนี้ ยังไงก็ตามต้องขอขอบคุณกองเชียร์ของทั้งสองฝั่งที่ส่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาในการถ่ายทอดสดครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YTHK ด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วช่อง YTHK ยังมีอีกช่องหนึ่งนั่นก็คือช่อง Stray Walker ด้วยนะครับขายของมาซะเลยเอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็อย่าพลาดรับชมการถ่ายทอดสดของเรากันด้วยนะครับเราจะคอยติดตามดูกันต่อไปว่าธรรมะจะชนะอธรรมได้อีกครั้งหรือไม่ ฮีโร่ rank A พลาสติกแมน
แม่ฮะ นี่มันไอรอนแมนชัดๆ เงียบสิลูก เดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์มาเวลหรอกนะ
ระบบเริ่มการประมวลผล 10% 20% 40% 70% 90% ระบบปฏิบัติการเสร็จสมบูรณ์ เอาล่ะครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมเองก็ยังรอคอยอยู่เช่นกันว่าจะมีฮีโร่คนไหนมาโค่นพี่ชายหน้ามนคนนี้ได้หรือเปล่าพวกฮีโร่นี่ก็ช้ากันจริงแปลงร่างบ้าอะไรกินเวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย ปุ๊บมาปั๊บเลยอะไรแวบๆโอ้มาแล้วครับมาแล้วเขาคนนี้ก็คือไอรอน ลืมไปไม่ใช่นี่คือพลาสติกแมนเองครับเอาล่ะครับท่านผู้ชมครั้งนี้พลาสติกแมนมาเองเลยทีเดียวถือว่าหาชมได้ยากมากเลยนะครับไม่คิดเลยว่าคนที่จะมาจัดการชายผมยาวคนนี้จะเป็นถึงหนึ่งใน top 5 ของโลกและเป็นที่รู้ดีกันว่าพลาสติกแมนคือฮีโร่ตัวเต็งที่มีความเก่งตั้งแต่เปิดตัวเข้าสู่วงการฮีโร่เลยทีเดียว พูดแต่คำเดียวว่าพี่ชายผมยาวท่านนี้จบเห่แน่นอนครับ มาดูกันสิว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าหวังว่าชายประหลาดคนนี้จะไม่ยากเกินความสามารถของพลาสติกแมนเกินไปนะครับเนี่ย พี่ชายข้าขอแนะนำตัวข้าคือเจ้าสำนักนิกายเทนจินจากทวีปซวน ไม่ทราบว่าพี่ชายจะบอกข้าได้หรือไม่ว่าที่นี่คือที่ใด จาวุสเพิ่มพลังชุดเกราะกรุณาระบุค่าพลังที่ต้องการจะเพิ่มให้กับชุดเกราะด้วยครับคุณสปาร์คจัดเต็ม max ไปเลยโอ้อะไรกันครับเนี่ยจู่ๆคุณโทนี่สปาร์คก็ตั้งค่าระดับพลังให้กับชุดเกราะของตัวเองไปที่ระดับสูงสุดตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอศัตรูหน้าใหม่เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยแบบนี้พ่อหนุ่มสุดประหลาดท่านนี้ก็คงต้องตกที่นั่งลำบากแล้วล่ะครับเพราะว่าเป็นที่รู้ดีกันว่าเมื่อพลาสติกแมนเพิ่มพลังถึงขีดสุดแล้วนั้นพวกเราทุกคนจะต้องได้เห็นท่า ultimate ของเขาแน่นอนซึ่งท่านี้จะเป็นการรวบรวมขุมพลังทั้งหมดไปที่แขนของเขาหรือที่รู้จักกันในชื่อท่าว่าหมัดวายุอัศนีซึ่งเพียงการต่อยด้วยหมัดนี้เพียงครั้งเดียวก็สามารถทำลายพื้นคอนกรีตที่มีความหนาถึง300 เมตรให้เป็นรูได้แน่นอนว่าไม่เคยมีใครที่สามารถรอดจากท่านี้ไปได้อยู่แล้วดูเหมือนว่าการต่อสู้นี้จะเห็นแล้วล่ะครับว่าใครหมู่ใครจ่าพี่ชาย ไม่ทราบว่าท่านฟังภาษามนุษย์ออกหรือเปล่า รู้อะไรไหม มีสิ่งหนึ่งในการต่อสู้ที่มันมักจะเกิดขึ้นซ้ำๆอยู่เสมอสิ่งนั้นก็คือคนที่พ่ายแพ้ในการต่อสู้นะก็คือคนที่ชอบพูดจาจ้อแจ๊หนวกหูน่ารำคาญอยู่เสมอยังไงล่ะ และเหตุผลที่ฉันเป็นผู้ชนะนะก็เพราะว่าฉัน ไม่มัวเอาเวลาอันมีค่ามาพูดยังไงล่ะพี่เจ้านั่นแหละพูดมากกว่าข้าอีก
แก้มขวาเลย
แม่ร่วงช่วยข้าด้วย เฮ้ยจริงๆเลยนะข้าว่าข้าถามตรงประเด็นแล้วแท้ๆทำไมเจ้าพวกนี้ถึงได้รนหาที่ตายกันทุกคนไม่เข้าใจจริงๆ ท่านผู้ชมครับ พลาสติกแมนกลายเป็นเศษพลาสติกไปแล้ว ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลเร็วเข้าพลาสติกแมนร่วงลงไปข้างล่างแล้วชายคนนี้แข็งแกร่งแข็งแกร่งจริงๆเพียงฝ่ามือเดียวทำเอาพลาสติกแมนร่วงเป็นแมงเม่าไปเลยจะเรียกได้ว่าตอนนี้โลกของเรามาถึงจุดจบแล้วก็ว่าได้เพราะว่าตอนนี้วายร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่โลกของเราเคยมีมาได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เมื่อไม่กี่ร้อยปีก่อน โลกได้ถูกปกคลุมไปด้วยเหล่าวายร้ายและความมืด เหล่าสัตว์ประหลาดและอสุรกายมากมายได้ปรากฏตัวขึ้นบนโลกพวกมันเข้าทำลายและโลกของเราก็ตกอยู่ในความโกลาหล จนกระทั่ง การมาถึงของเหล่าฮีโร่ พวกเขา พวกเขา และพวกเขา ท้ายที่สุดเหล่าฮีโร่ก็สามารถเอาชนะความชั่วร้ายไปได้ตามที่พวกเขาตั้งใจ2 ปีให้หลังโลกก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้งและเหล่าฮีโร่ก็กลับไปทำหน้าที่ของตน พวกเขาอยู่ร่วมกับมนุษย์ทั่วไปเหลือไว้เพียงแค่สัตว์ประหลาดบางตัวที่กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเหล่าฮีโร่ ฮีโร่บางคนแม้งานของพวกเขาจะไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่พวกเขาก็ยังคงทำตามหน้าที่ของตัวเองต่อไปไม่เหมือนทหารของประเทศแถวนี้ลูกพี่หยุดพลาดได้แล้วเดี๋ยวช่องของพวกเราก็โดนแบนกันพอดีหรอก หันมาดูที่มือของผมดีกว่าลูกพี่คิดว่าสิ่งที่กำลังบินมาทางนี้ใช่ของคนเดียวกับที่ผมคิดหรือเปล่า นั่นเขานี่นะฮีโร่ rank S ทุกท่านครับเป็นอย่างที่ทุกท่านคิดจริงๆเขาคนนี้คือมาโชแมนหรือที่เรียกกันว่าชายยอดชายมาโชแมนมาถึงแล้วซึ่งมาโชแมนนั้นอยู่ใน rank ระดับ S แน่นอนว่าฮีโร่ระดับนี้ไม่ได้ปรากฏตัวกันง่ายๆตั้งแต่ชายประหลาดผมยาวคนนี้ปรากฏตัวขึ้นการต่อสู้ชักน่าสนใจขึ้นมาทุกทีเลยล่ะครับเรียกได้ว่าผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันหนึ่งจะได้รับเกียรติได้รับชมการต่อสู้ครั้งประวัติศาสตร์แบบสดๆอย่างนี้มาก่อนเลยผู้ประกาศข่าวอย่าบังสิโว้ย เฮ้ยมาอีกคนแล้วเหรอเนี่ยนี่พ่อหนุ่มน้อยข้ายึดกฎอยู่ข้อหนึ่งอยู่เสมอ ว่าข้าจะไม่พูดมากเวลาสู้กับใครเพราะฉะนั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ข้าจะบอกอะไรให้นะ เจ้านะไม่คู่ควรกับข้าหรอกนะข้าเองก็ต้องขอยอมรับว่าเจ้ามีฝีมือจริงๆที่สามารถเอาชนะพลาสติกแมนลงได้แต่ว่านี่นะมันต่างกัน จะบอกอะไรให้นะ ถ้าเจ้ายอมมาเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าแต่โดยดีแล้วล่ะก็ อะไรอะไรมันก็คงจะง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะนะ ทั้งเรื่องระดับฮีโร่ของข้าที่เจ้าจะทำให้มันสูงขึ้นแถมเรื่องนี้ก็ยังไม่ทำให้เสียเวลาอีกด้วยแต่ยินหรือเปล่าครับท่านผู้ชมตอนนี้มาโชแมนหรือที่เรียกกันว่าชายยอดชายกำลังยื่นข้อเสนอให้กับชายประหลาดท่านนั้นซึ่งดูเหมือนว่ามาโชแมนจะไม่ต้องต่อสู้ด้วยถ้าหากว่าชายประหลาดคนนั้นยอมเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาแต่โดยดีต้องมาดูกันแล้วล่ะครับว่าชายประหลาดท่านนี้จะเลือกทางไหนถ้าเกิดว่าเขายอมรับข้อเสนอของมาโชแมนแล้วล่ะก็อันดับของมาโชแมนก็คงจะพุ่งปรูดปราดไปไกลมากแน่นอนเลยล่ะครับสัตว์เลี้ยงอย่างนั้นเหรอเจ้าหมายถึงทาสรับใช้ทางเพศอะไรแบบนั้นอย่างนั้นสินะ ข้าคงต้องขอบอกให้เจ้าทราบว่าเสียใจด้วยนะที่ข้าไม่ได้ชอบเพศเดียวกันไม่ฉลาดเลือกเอาซะเลยเด้อ จิตสังหารนี่มันท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่ามาโชแมนจะโดนปฏิเสธเข้าให้แล้วและดูเหมือนว่ามาโชแมนในตอนนี้จะโกรธมากโกรธมากจนถึงขั้นที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ของพวกเราไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้มากเลยล่ะครับผมดีล่ะแต่เมื่อเจ้าเลือกทางนี้จบแบบนี้ก็คงจะง่ายกว่าเยอะเลยล่ะนะหมายความว่าอย่างไงกันก็แค่จัดการกับเจ้าจนกว่าเจ้าจะยอมจำนนยังไงเล่า ให้ตายสิ ไม่ว่าจะโลกไหนๆ ก็มีแต่พวกที่ชอบงานอดิเรกแปลกๆ อยู่ทุกที่เลยสินะ ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถจับภาพถ่ายทอดสดได้เลยล่ะครับ เนื่องจากเฮลิคอปเตอร์ของพวกเราโดนพังเละไปที่เรียบร้อย และชายประหลาดท่านนั้นก็บินหายออกจากนอกระยะที่กล้องของเราจะถ่ายไปได้แล้วครับ ว่าแต่ว่ามีใครเห็นมาโชแมนบ้างไหมนี่นักข่าวช่องไหนวะเนี่ย ทุ่มทุนยิ่งกว่าคุณถาปณีอีก โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่ สำหรับการกลับมาในครั้งนี้ผมก็ไม่สามารถทำมังงะได้เยอะเท่าแต่ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันดีแหละเนาะเรื่องสุขภาพ ซึ่งผมจะค่อยๆทำไปทีละเรื่องจนกว่าจะจบ หรือว่าจะถึงตอนล่าสุดของมังงะเรื่องนี้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะค่อยไปทำเรื่องอื่นกันนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของมังงะเรื่องเก่าๆอย่างอสูรพลิกฟ้าหรือว่าท่านผู้นำไปต่างโลกเนี่ยผมเองก็คงไม่ได้กลับไปทำต่อนะครับ เพราะว่าหลังจากที่หายไปนานเนี่ยก็มีหลายช่องเขาทำกันไปไกลแล้วด้วย ซึ่งถ้าผมกลับไปทำเนี่ยผมเองก็ไม่รู้สึกว่ามันสนุกแล้วด้วย แล้วก็ทุกคนก็ถูกสปอยไปหมดแล้ว เวลากลับมาดูของผมมันก็จะไม่เต็มที่เนาะ ในส่วนของเรื่องสุดท้ายในวันนี้ก่อนที่จะจากกันนะครับ ก็มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับช่องใหม่ของผมนะครับ คือตอนช่วงที่ผมหายไปนั้นนะครับ ผมแอบไปทำช่องเดินเที่ยวในเมือง แล้วก็เกี่ยวกับเสียงธรรมชาตินะครับ เชื่อว่าอาจจะยังมีหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับ ยังไงก็ไปกดติดตามกันได้นะ เพราะว่าผมจะทำช่องนั้นควบคู่กันไปด้วย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุขภาพจะกลับไปแย่ลงอีกเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ช่องนั้นเนี่ยก็เป็นคอนเทนต์ที่มันตัดต่อน้อย บวกกับผมเนี่ยเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปมากด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากไปสนับสนุนช่องนั้นกันด้วยนะครับ จะได้มีช่องสำรองเอาไว้เจอกันเผื่อในวันที่ผม ไม่สามารถทำช่องนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับ แหมพูดเหมือนจะจากกันอีกแล้วเนาะ จริงๆก็ยังอยากกลับมาทำมังงะต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันแหละเนาะ คอนเทนต์นี้มันค่อนข้างเสี่ยงจะโดนปิดเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเรื่องที่จะมาแชร์กันแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ